สวัสดียามเช้าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยศรีเกษชาแนล คลิปนี้สิพาพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ไปนำหาคนครับพี่น้อง นำหาคนที่ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งยอด 1 วันบ่ถึง 300,000 วิว เพราะว่าบ่ได้ออกเพลงมาโดนแล้ว ก่อนอื่นก็สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ ตอนนี้ยอดวิว 1,500,000 กว่าวิวแล้วครับพี่น้อง ติดอันดับที่ 34 ของโลก ไส มันอยู่ไส อันผู้ที่ว่าเนี่ยแหม ผู้ที่ว่าให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งยอดวิวบ่ถึง 300,000 ต่อมื้อ มุดเหง้ากล้วยอยู่นี่บ่ หรือไปซ่อนอยู่ไส หรือบ่โผล่หน้ามาแน่นี่ หรือจั่งสิแม่นเข้าฮูพุ้นก็บ่จักพี่น้อง ต้องย่างนำหาเพิ่นจักหน่อย เพิ่นกล้าเสนอหน้าออกมาบ่บุ เพราะว่าเพิ่นปรามาสเนาะ ประมาทแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอย่างคัก ดูถูกกันเกินไปแล้ว ห้วย ฝาท่อนี่ก็คือบ่เปิดพี่น้อง คันเปิดนี่ผมว่าสิมุดลงนี่ละวะ คือ นี่ ไอ้ผู้ว่าให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งยอดวิวบ่ถึง 300,000 นี่แหม บ่แม่นตกมุดคอห่าน ไอ้ซี่แงแกไปแล้วบ่ นั่นละพี่น้อง คนเฮา มักสิดูถูก ดูแคลน น้ำจิตน้ำใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ พู้น ยอดวิว ยอดวิวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพู้นสูงกว่าปลายพร้าวอีก เป็นจั่งใด ซุมื้อเริ่มมีเค้าลางมาแล้วครับพี่น้อง สิมีวงหมอลำ ศิลปินนำไปร้องเต้ย นำไปเป็นกลอนเต้ย สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ สำหรับเพลงใหม่นี่ สาวส่ำน้อยคอยฮัก แม้แต่ศิลปินในสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ยังร้องขออยากจะได้ไปเต้ย การที่ศิลปินหลากหลายคนอยากสิได้กลอนลำของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปเต้ย มันก็เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งคือความดังครับ ขยายฐานความดังของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกไป แต่มันก็สิมีแฟนคลับ FC จักของแท้ จักของปลอม จักกลุ่มก้อนที่มักยุแยงตะแคงฮั่วน่ะนะ ยุแยงตะแคงรั่วหรือบ่ ที่เห็นศิลปินคนอื่นๆ นี่เอาเพลงของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปร้อง หลายครั้งหลายคราที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกซิงเกิลมา ก็สิมีคนมาคอมเมนต์ว่าใครเขาจะเอาไปร้องเพลงไม่ดัง พอมีคนเอาไปร้องปั๊บก็ว่าเสียงดีจั่งซั้น เสียงดีจั่งซี้ เก่งกว่าต้นฉบับจั่งซั้นจั่งซี้ก็มี คือซุมปั่นนะครับ เข้าใจเนาะพี่น้อง ซุมปั่น บ่แม่นแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตัวยงครับ บ่แม่น FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งโดยตรง ผู้ใดเขาสิเอาไปร้องก็ตามซ่างเขาครับพี่น้อง เพราะว่าเขามัก เขาจั่งเอาไปร้อง ไอ้เขาร้องม่วนบ่ม่วนก็ซ่างเขา มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเสียงของเขาเนาะ โอ้ ไข่นกมาจั่งใดพี่น้อง ป๊าด ไข่นกบักใหญ่เลย นั่นคือมาตรฐานของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ และก็เป็นมาตรฐานของมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC แฟนคลับ ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่เป็นศิลปินมหาชน ออกซิงเกิลมาต้องหนึ่งมาแรงเท่านั้น เห็นบ่ครับ ความสมัครสมานสามัคคี ความฮักความแพง บ่แม่นว่ามาปั่นเอายอดวิวครับ แต่เพลง เพลงมันดีครับ เพลงมันดี เพลงมันเป็นจังหวะที่ม่วนที่ซื่น เสพได้กันแทบทุกเพศทุกวัย ไอ้คนที่ว่ายอดวิวบ่ขึ้น ยอดวิวบ่สูง บ่ได้ออกเพลงมาโดนนั่น มันห่างหายไปโดน กระแสตก กระแสเติกอะ พวกซุมหมู่นั้นบ่ได้เกิดดอกครับ มันก็บ่ได้มาคอมเมนต์ให้ผู้ใด FC มันจักเป็นศิลปิน FC ศิลปินผู้ใดก็บ่ฮู้ครับ เพราะหยังครับ มันบ่กล้าเปิดหน้าเปิดตา พวกที่มาคอมเมนต์แบบในด้านลบๆ ดูถูกดูแคลน เอาคนนั้นไปเปรียบเทียบคนนี้จั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะ พวกซุมนี้บ่เปิดหน้าครับ มันบ่กล้าเปิดหน้า บ่กล้าแสดงตัวตน เว้าง่ายๆ ความจริงใจบ่มีสำหรับบุคคลจำพวกเหล่านี้ อย่าสิไปให้ค่า อย่าสิไปให้ราคามัน เพราะว่ามันก็บ่ได้มาสร้างประโยชน์อิหยังให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งดอก มันเบิ่ง มันเบิ่ง ก็มันเบิ่งแค่นั้น มันเบิ่งบางเทื่อมันเบิ่งบ่จบดอก มันเข้ามาเบิ่งซื่อๆ เพื่อต้องการว่ามีคนเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหลายบ่ แล้วก็เอาไปเม้นแซะจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้ใดก็ตามเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มันก็สิมีคอมเมนต์ลบๆ แบบนี้ แล้วก็พอเข้าไปส่องผู้ติดตามมันก็บ่มีจักคนดอก มันสร้างโปรไฟล์มาอันนี้ซื่อๆ ไอ้ซุมผีหลอกอะ สร้างความปั่นป่วน สร้างความแตกแยกซื่อๆ จักว่าครอบครัวเจ้าของก็แตกแยกก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ มันบ่มีความจริงใจให้ไผ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนบรรยากาศยามเช้า โอ้ มื้อวานฝนตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ต้นกล้วยก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องไทยศรีเกตแชนแนล สบายดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ